ความสุขเล็กๆนะเพื่อนๆ แค่ติดผ้าม่านตรงทางเดินเข้าห้องน้ำก็มีความสุขแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศที่บ้านเรา ช่วงปีใหม่เงียบ <laughs> เงียบได้ใจจริงๆ เงียบนะ ปีใหม่นี้ก็ อยู่บ้านคนเดียวนะคะเพื่อนๆนี่บรรยากาศที่ห้องครัว มุม <laughs> รกนะตรงนี้มุมโต๊ะทานอาหาร เงียบ ดึงดึงดึง ครัวก็รกไหม ยังไม่ได้ซื้อตู้มาเก็บครัวเลยดู ซิงค์ล้างจาน เงียบนะ ตอนช่วงนี้ตอนกี่โมงเนี่ย ตอน เที่ยงคืนหรือเปล่า โอ้พระ ตีหนึ่งแล้วเงียบ นี่ก็เป็นลุคเรานะเพื่อนๆ ลุคป้าๆนะเพื่อนๆลุคอยู่บ้านแล้วก็จะแต่งตัวป้าๆอย่างเงี้ยเตรียมจะอาบน้ำนะเพื่อนๆรวบผม <laughs> โอ้ย เดี๋ยวมานั่งพักก่อน เมื่อกี้ออกไป ทำงานให้ อาหารน้องแมวเนาะแล้วก็ไป รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ ล้างพื้นหน้าบ้าน แล้วนี่ก็มาทำความสะอาดบ้าน นี่เราก็ชอบมานั่งมุมนี้นะ มุม นั่งเล่นนะ บรรยากาศก็จะเงียบๆ อันนี้ก็เป็นรูปพี่ชาย พี่แท้ๆนะพ่อเดียวกัน ดู <laughs> ความสุขเล็กๆนะเนี่ย แค่ติดไอ้ตรง ผ้าม่านตรงนี้ก็มีความสุขแล้วเพื่อนๆ ลุคป้าๆนะเพื่อนอยู่บ้านเราก็ลุคป้ามากเลยนะดูดิ อันนี้ก็เป็นฉากกั้นระหว่างห้องเราทานข้าวตรงนี้กับห้องนี้นะห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นก็จะเป็นอย่างนี้ ลุคป้าๆเลยนะเนี่ย ห้องรับแขกมันจะต่อกับห้องนี้เลยนะ <laughs> เราชอบลายมันอะ ลาย ทางเดินเข้าห้องน้ำนะ เข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำรกนะเนี่ย <laughs> ห้องน้ำยังไม่ได้